รวม 10 มือถือนะผมในงบประมาณอยู่ที่ 5,000 บาทนั่นเองนะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลย
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเอง ซึ่งในเดือนนี้นั่นก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองเนาะก็เป็นเดือนที่ปลายปีเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมในปี 68 นะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้แน่นอนนะครับอยู่กับ 10 มือถืออีกแล้วนะผมแล้วก็อยู่ในงบประมาณ 5,000 บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับมันอาจจะมีเกินบ้างแล้วก็ถูกกว่า 5,000 พอสมควรนะผมแบบ 4,200 อะไรอย่างนี้นะครับก็มีเช่นเดียวกันเนาะจริงๆก็คละกันไปนะครับให้อยู่กลางๆนี่แหละนะครับผมอาจจะไม่ได้เกินมากกว่านี้แล้วแหละเนาะประมาณ 5,600 นะผมมันที่แบบเยอะที่สุดเนาะโอเคก็ไม่พูดทางเพลงเราเริ่มรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมสำหรับรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Infinix Hot 60i นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับในเรื่องของหน่วยความจำเนี่ยแรมเนี่ยตัวนี้อยู่ที่8 กิกความจุเนี่ย256นะผมอยู่ที่ 4,679 บาทนั่นเองนะผมโอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.75 นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 720p ส่วนในเรื่องของ Channel เนี่ยจะเป็น IPS LCD เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz น้ำหนักตัวเครื่องนี้อยู่ที่ 199 กรัม แล้วก็ในเรื่องของ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 มาพร้อมกับ XOS 15.1 นั่นเอง CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 6400 เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G57 MC2 รุ่นนี้เนี่ยกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 50 ล้าน แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านพิกเซลเนาะส่วนงานวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 frame rate นั่นเองนะครับรูแจ็คยังมีอยู่ Bluetooth 5.4 ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์เนาะแล้วก็รองรับชาร์จไว้อยู่ที่ 18 วัตต์เท่านั้นนะผมนะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะไปเน้นทางเรื่องของ 5G สักมากกว่านะผมเรื่องสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาสักเท่าไหร่เนาะโอเคก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะโอเคอันดับที่2เนาะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Honor X7d นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับในเรื่องของขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วนั่นเองเนาะแล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 720p ส่วนในเรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น TFT LCD เนาะแล้วก็ refresh rate แน่นอนนะครับ 120 Hz ส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนาะอยู่ที่ 208 กรัม Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 มาพร้อมกับ Magic OS 9 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon 685 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 610 รุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องเนาะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้าน ส่วนในเรื่องของวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 frame rate นะฮะรูแจ็คไม่มีแน่นอนเนาะแล้วก็ตัวแบตเนี่ยอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 35 วัตต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องของราคารุ่นนี้เนาะตัวนี้ในแรม 8 ความจุ 256 กิกอยู่ที่ 5,649 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะจ๊ะโอเคอันดับที่2เนาะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Honor 200 Smart นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวในเรื่องของราคาเนาะรุ่นนี้เนี่ยแรม8ความจุ256 GB อยู่ที่ 5,084 บาทนั่นเองซึ่งในรุ่นนี้นะครับในเรื่องของสเปคเครื่องเนี่ยตัวหน้าจอเนาะอยู่ที่ 6.8 นิ้วความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus เนาะแล้วก็เรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น TFT นะผม LCD นะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่191 กรัม OS เนี่ยจะเป็น Android 14 มาพร้อมกับ Magic OS 8 CPU ก็จะเป็น Snapdragon 6 4 Gen 2นะผมขอไปด้วยนะครับเป็นเวอร์ชัน4 นะ Gen 2นะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 613 ส่วนตัวกล้องเนี่ยความละเอียด50 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอเป็น Full HD 30 SD card ไม่สามารถใส่ได้เนาะลำโพงเป็นลำโพงคู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็รูแจ็คเนี่ยรุ่นนี้ยังมีอยู่นะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 35 วัตต์นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะจ๊ะ อันดับที่4นะผมจะเป็น Samsung Galaxy A17 นั่นเอง รุ่นนี้นะครับในเรื่องของราคาเนาะก็แรม8ความจุ128 GB เนี่ยอยู่ที่ 4,949 บาทนั่นเอง โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Full HD Plus เลย ในเรื่องของชนิดเนาะจะเป็น Super AMOLED นั่นเอง มาพร้อมกับ Refresh Rate อยู่ที่ 90 Hz ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 190 กรัม Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ One UI เวอร์ชัน7 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น MediaTek Helio G99 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G57 MC2 รุ่นนี้ยังคงสามารถใส่ SD card ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้าน Ultra Wide 5 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหน้าเนี่ย 13 ล้านพิกเซลนั่นเองเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 frame rate ทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ แล้วก็รูแจ็คไม่มีเนาะ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 25 วัตต์นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้เนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะ มาถึงอันดับที่ 5 แล้วนะผม รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Oppo A5 นั่นเองนะผม รุ่นนี้ก็ตัวราคาเนาะ แรม4 ROM 128 GB เนี่ยอยู่ที่ 4,229 บาทนั่นเอง ซึ่งมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ รุ่นนี้นะผมตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเอง มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 720p นะผม แล้วก็ตัวชนิดเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 194 กรัม OS เนี่ยจะเป็น Android 15 มาพร้อมกับ Color OS เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น MediaTek Dimensity 6300 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวการ์ดจออยู่ที่ Mali G57 MC2 นะผม ส่วน SD card เนี่ยยังคงสามารถใส่ได้นะครับ กล้องเนี่ย 50 ล้าน Ultra Wide 5 2 ล้านพิกเซลนะผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านนะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 Frame Rate ส่วนในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็แบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ รองรับชาร์จไวที่ 45 วัตต์นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้เนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะ มาถึงอันดับที่ 6 แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น TECNO Spark 40 5G นั่นเอง รุ่นนี้ก็ในเรื่องของราคากันก่อนเนาะแรม 8 ความจุ 256 GB อยู่ที่ 4,000 5,499 บาทนั่นเองนะผม โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่านะฮะ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 720p ชนิดเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะผมมาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนในเรื่องของ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 มาพร้อมกับ HiOS 15 นั่นเอง CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น Helio G81 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G52 MC2 รุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของ SD card เนี่ยยังคงสามารถใส่ได้อยู่นะครับ กล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านเนาะ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 2K 30 ส่วนกล้องหน้างานวิดีโออยู่ที่ Full HD 30 Frame Rate รูแจ็คยังคงมีอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ใส่ 15 วัตต์นั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าถูกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็มาถึงรุ่นที่ 7 กันแล้วนะผม รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Realme C71 นั่นเอง ก็ในเรื่องของราคากันก่อนเนาะ ตัวนี้ในแรม8 กิกความจุ 118 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 4,068 บาทนั่นเองนะผม โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ 720p ส่วนในเรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น IPS LCD เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 196 กรัมนั่นเอง Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Realme UI เวอร์ชัน6.0 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น Unisoc T7250 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G57 MP1 ส่วน SD card เนี่ยยังคงสามารถใส่ได้นะครับ กล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยจะเป็น Full HD 30 Frame Rate กล้องหน้าจะเป็น 720p 30 Frame Rate เท่านั้นนะผม แล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ บลูทูธเนี่ย 5.2 ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 6,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 45 วัตต์นั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนนะผมใครที่สนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะฮะ โอเคมาถึงรุ่นที่ 8 กันแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Poco M7 นั่นเองนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4G เนาะ โอเคมาถึงในเรื่องราคากันก่อนเนาะ ความจุ 256 แรม 8 นะครับ อยู่ที่ 490 บาทนั่นเอง แล้วก็มาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยให้ถึง 6.9 นิ้วเลยนะครับ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ส่วนชนิดเนี่ยจะเป็น IPS LCD นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 224 กรัมเลยนะผมก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน15 เนาะแล้วก็มาพร้อมกับ HyperOS เวอร์ชัน2 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น Snapdragon 685 นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 610 รุ่นนี้ยังคงสามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้าน กล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านนะผม แล้วก็มาพร้อมกับงานวิดีโอที่ Full HD 30 frame rate นั่นเอง ส่วนรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะ แล้วก็บลูทูธเนี่ย 5.0 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผมรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์กันเลยนะครับ โอเคมาถึงเรื่องราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะผมนะ โอเคก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าดูได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Redmi 15 นี่เองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของราคาเนาะ ความจุเนี่ยแรม8 กิกความจุ 256 กิกะไบต์อยู่ที่ 4,990 บาทนั่นเอง โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.9 นิ้วนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz เลยนะผม แล้วก็มาพร้อมกับชนิดหน้าจอแบบ IPS LCD แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 217 กรัม แล้วก็ตัว OS เนี่ยจะเป็น Android 15 มาพร้อมกับ HyperOS เวอร์ชัน2.2 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น Snapdragon 6s Gen 3 นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 619 ในเรื่องของ SD card เนี่ยยังคงสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะความละเอียด 50 ล้าน กล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอจะเป็นตัว Full HD 30 frame rate รูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะ แล้วก็บลูทูธเนี่ย 5.1 ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ รองรับชาร์จไวที่ 33 วัตต์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายๆกับรุ่นที่แล้วเลยนะผม Poco M7 นั่นเองนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็อันดับสุดท้ายเนาะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Infinix Hot 60 Pro นั่นเองนะผม รุ่นนี้เนี่ยตัวเรื่องของราคาเนาะ แรม 8 ความจุ 128 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 4,499 บาทนั่นเอง โอเคมาถึงเรื่องสเปคเครื่องนี้กันเลยดีกว่าเนาะ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วนั่นเองนะผม แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ 1.5K เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม โอ้โห เป็นความละเอียดที่เยอะที่สุดนะผมเลยก็ว่าได้นะครับในที่ผมหามาในวันนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัว refresh rate อยู่ที่ 144 Hz เลยนะครับ ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 170 กรัม ส่วนเรื่อง OS เนี่ยจะเป็น Android 15 มาพร้อมกับ XOS 15.1 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมเป็น Helio G200 แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G57 MC2 ส่วนในเรื่องของ SD card เนี่ยยังคงสามารถใส่ได้นะครับ กล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้าน แล้วก็มีเลนส์พิเศษอีกตัวหนึ่งเนาะ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ย 13 ล้านพิกเซล แล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 2K 30 frame rate แล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะครับบลูทูธ 5.4 ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 45 วัตต์นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้เนี่ยสามารถกดคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงประมาณนี้ละกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะผมนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม